เด็กที่มีปัญหาทางด้านการเรียนรู้
Learning Disorders โรคบกพร่องทางการเรียนรู้
คุณเคยพบเด็กที่มีลักษณะอย่างนี้หรือไม่ พูดคุยกับเขา เขารู้เรื่องทุกอย่าง เข้าใจทุกอย่าง โต้ตอบได้เป็นอย่างดี แก้ปัญหาด้วยการลงมือทำได้ แต่พอให้เขียนหนังสือ เขากลับทำไม่ได้เลย ถ้าเขียนก็จะเขียนผิดๆถูกๆ อ่านตะกุกตะกัก หรือไม่ก็อ่านข้ามไปเลย เมื่อเจอที่ยากสำหรับเขา เช่น สวน ช บ เด็กเหล่านี้เอง ที่เป็นเด็ก LD
ปัจจุบันเด็กที่มีปัญหาทางการเรียนรู้เป็นเด็กที่มีความบกพร่องเกี่ยวกับกระบวนการพื้นฐานทางจิตวิทยา เด็กเหล่านี้มีปัญหาบางอย่างคล้ายคลึงกับเด็กปัญญาอ่อน จึงถูกจัดให้เรียนในชั้นเดียวกัน เด็กที่มีปัญหาในการเรียนรู้เป็นเด็กที่มีความต้องการพิเศษประเภทหนึ่ง เด็กเหล่านี้ไม่มีสภาพความบกพร่องทางด้านร่างกายที่เห็นได้ชัดเจน แต่เด็กเหล่านี้มีปัญหาในการเรียนหนังสือ ปัญหานี้ไม่ได้เกิดจากความบกพร่องทางร่างกาย ทางการได้ยิน ทางสติปัญญา และทางอารมณ์ แต่ปัญหาเกิดจากความบกพร่องในกระบวนการทางจิตวิทยาของตนเอง เด็กเหล่านี้มีปัญหาในการรับรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับสัญลักษณ์ต่างๆ จึงทำให้เด็กมีปัญหาในการเรียนหนังสือ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การอ่าน การพูด การฟัง และการเขียน ตลอดจนปัญหาในการเรียนคณิตศาสตร์และภาษา เด็กบางคนอาจมีปัญหาในการเคลื่อนไหวและปัญหาทางพฤติกรรม เด็กที่มีปัญหาในการเรียนรู้มีปะปนอยู่กับเด็กทั่วไปค่ะ ความหมายของเด็กที่มีปัญหาทางการเรียนรู้ สมิธได้กล่าวไว้ว่าตามกฎหมายของประเทศสหรัฐอเมริกา ให้คำจำกัดความของเด็กที่มีปัญหาทางการเรียนรู้ว่า เป็นความบกพร่องในกระบวนการทางจิตวิทยาขั้นพื้นฐาน และอีกท่านนะคะ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงศันสนีย์ได้กล่าวไว้ว่า เด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้หมายถึง เด็กทั่วไปที่มีสติปัญญาและ IQ ปกติ หรือสูงกว่าปกติ แต่มีความบกพร่องในเรื่องบางอย่างโดยเฉพาะเรื่องการอ่านหนังสือ การเขียนหนังสือ และการคิดคำนวณค่ะ ลักษณะของเด็กที่มีปัญหาทางการเรียนรู้ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน ได้กล่าวถึงลักษณะของเด็กที่มีปัญหาทางการเรียนรู้ไว้ดังนี้ 1. มีปัญหาด้านการอ่าน 2. มีปัญหาด้านการเขียน 3. มีปัญหาด้านการสะกดคำ และ 4. มีปัญหาด้านคณิตศาสตร์ค่ะ
ส่วนประเภทของเด็กที่มีปัญหาทางด้านการเรียนรู้ 1. เด็กที่มีปัญหาด้านการอ่าน 2. เด็กที่มีปัญหาด้านการพูดและฟัง 3. เด็กที่มีปัญหาด้านการเขียน 4. เด็กที่มีปัญหาด้านคณิตศาสตร์และการคำนวณ 5. เด็กที่มีปัญหาด้านกระบวนการคิดและการใช้เหตุผล สาเหตุที่ทำให้เด็กมีปัญหาทางด้านการเรียนรู้นะคะ 1. ปัญหาทางพัฒนาการของสมองของทารกในครรภ์ระยะการตั้งครรภ์ 2. ปัญหาระหว่างการคลอดหรือว่าระหว่างการตั้งครรภ์ค่ะ 3. ปัญหาหลังการคลอดหรืออุบัติเหตุหลังการคลอดนะคะ 4. ปัญหาจากพันธุกรรม 5. ปัญหาจากการได้รับบาดเจ็บทางสมอง
การจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีปัญหาทางการเรียนรู้ การจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีปัญหาทางการเรียนรู้ก็เหมือนกับการจัดการศึกษาพิเศษให้เด็กที่มีความต้องการพิเศษประเภทอื่นๆ ไม่ว่าเด็กปัญญาเลิศ เด็กที่มีความบกพร่องทางร่างกาย เด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน เด็กที่มีความบกพร่องทางสายตา เด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา เด็กที่มีความบกพร่องทางอารมณ์และพฤติกรรม และเด็กออทิสติกค่ะ 1 คือห้องเรียนปกติ 2 ห้องพิเศษ และ 3 ห้องเสริมวิชาการค่ะ
วิธีการสอนสำหรับเด็กที่มีปัญหาทางด้านการเรียนรู้ เริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุด เช่น เริ่มสอนคณิตศาสตร์จากเรื่องง่ายๆ แล้วจึงเพิ่มระดับความยาก สอนจากสิ่งที่เด็กคุ้นเคย ไปหาสิ่งที่เด็กไม่คุ้นเคย เช่น เด็กชายคุ้นเคยกับฟุตบอล ก็ใช้ฟุตบอลมาช่วยในการเรียนการสอน มีการให้โอกาสเด็กในการเลือกเรียนตามความสนใจของเด็ก ให้เด็กมีความสุขในการเรียน คุณครูต้องสร้างบรรยากาศให้สนุกสนาน จะทำให้เด็กมีความสุขกับการเรียนมากยิ่งขึ้น ให้เด็กฝึกจากประสบการณ์ตรง เช่น ให้เด็กฝึกทำอาหาร ให้เด็กเรียนรู้จากความสามารถของเด็ก เช่น เด็กมีทักษะในการท่องจำ ก็ใช้การท่องจำมาเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนการสอน ให้กำลังใจเพื่อเป็นแรงเสริม ให้เด็กมีกำลังใจในการเรียนมากยิ่งขึ้น กระตุ้นให้เด็กใช้ความคิดเพื่อให้เกิดความพัฒนาทางด้านความคิดมากยิ่งขึ้น ให้เพื่อนช่วยอธิบาย เพราะเด็กในช่วงอายุเดียวกันจะมีภาษาพูดที่เข้าใจง่ายมากกว่าช่วงอายุแตกต่างกัน แจ้งผลการเรียนให้ทราบโดยไว เพื่อทำให้นักเรียนพัฒนาตน เช่น ถ้าเด็กได้คะแนนน้อยครูก็จะอธิบายทำให้ความเข้าใจใหม่ในเรื่องนั้นๆ และควรให้กำลังใจและชื่นชม ให้เด็กมีกำลังใจในการเรียนมากยิ่งขึ้น การตรวจสอบด้วยตนเอง จุดมุ่งหมายที่สำคัญในการตรวจสอบของตนเอง
เพื่อให้เด็กทราบว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ ถูกต้องหรือไม่ หากไม่ถูกต้องจะแก้ไขอย่างไร ทั้งนี้เพื่อให้เด็กเอาใจใส่ในการทำการบ้าน และให้เด็กจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เด็กกำลังทำอยู่ เช่น กำลังอ่านหนังสือ หรือกำลังทำการบ้าน โดยไม่ให้เด็กหันเหใจไปทางอื่น ผลการทดสอบพบว่าวิธีนี้ทำให้เด็กมีสมาธิมากขึ้น ทำให้เด็กตั้งใจเรียนมากขึ้น และเรียนได้ดีขึ้น เพื่อให้เด็กฝึกสมาธิโดยการทดสอบด้วยตนเอง โดยใช้แบบฟอร์มให้เด็กเป็นต้น
เครื่องมือที่ใช้คัดแยกเด็กที่มีปัญหาทางด้านการเรียนรู้ เครื่องมือที่ใช้คัดแยกเด็กที่มีปัญหาทางด้านการเรียนรู้ ส่วนมากเป็นพฤติกรรมของเด็ก 5 ด้าน ได้แก่ 1. ความสนใจ 2. การเคลื่อนไหว 3. อารมณ์ 4. ผลการเรียน และ 5. การรับรู้ เพื่อเป็นแนวทางการศึกษาเครื่องมือในการคัดแยกเด็กโดยสังเขป 2 ชุด
Class, turn to page 38, chapter 4, paragraph 3. We're going to mark adjectives today. Can I have your attention, Ishan? Ishan! I said page 38, chapter 4, paragraph 3. Read the first sentence and point out the adjectives. Okay, come on. Let's all mark the adjectives together. Just read the sentence for me. Just read the sentence, Ishan.
ये तो नाच रहे।
Silence! Speak in English.
The letters are dancing.
They're dancing, are they? Okay, then read the dancing letters. I said loud and proper, Ishan. Loud and proper. Loud and proper!
กระบวนการคัดแยกเด็กที่มีปัญหาทางด้านการเรียนรู้ การคัดแยกเป็นขั้นตอนหนึ่งในการจัดการศึกษาพิเศษ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายสำคัญเพื่อจัดประเภทเด็กเข้ารับการบริการทางศึกษาพิเศษ แบ่งเป็น 2 ขั้นตอนนะคะ 1. การคัดแยกเด็กอย่างไม่เป็นทางการ 2. การคัดแยกเด็กอย่างเป็นทางการ
การรักษาเด็กที่มีปัญหาทางด้านการเรียนรู้ ปัจจุบันไม่มีวิธีรักษาความบกพร่องทางการเรียนรู้ให้หายขาดได้ แต่เทคนิคการสอนที่เหมาะกับเด็ก LD ความเอาใจใส่จากพ่อแม่และคนใกล้ชิด เช่น การศึกษา ครอบครัว และการแพทย์ ภาวะแทรกซ้อนของความบกพร่องทางการเรียนรู้ เด็กที่มีปัญหาทางการเรียนรู้บางรายอาจจะแสดงพฤติกรรมทางลบหรือมีแนวโน้มตกเป็นเหยื่อทางความรุนแรง เช่น เด็กแสดงความอยากรู้อยากเห็นทางร่างกาย หรือตกเป็นเหยื่อของความรุนแรง ครอบครัวหรือคนใกล้ชิดที่เป็นคนดูแลเด็กที่มีปัญหาทางด้านการเรียนรู้ อาจจะเกิดความเครียด ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพและสุขภาพจิต รวมถึงอาจจะมีปัญหาด้านความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวหรือเครือญาติ
การช่วยเหลือทางการแพทย์ เนื่องจากโรค LD สามารถเกิดรวมกับโรคอื่นๆได้บ่อย เช่น โรคสมาธิสั้น ดังนั้นแพทย์จึงมีบทบาทในการประเมิน วินิจฉัยภาวะต่างๆ ที่เด็กมี รวมถึงการรักษาภาวะเหล่านั้น เช่น โรคสมาธิสั้น หากได้รับยาช่วยสมาธิ อาการนี้อาจจะดีขึ้นมาก การช่วยเหลือทางด้านการศึกษา ด้านคุณครูต้องมีความเข้าใจ และพยายามช่วยเหลือทางด้านการเรียน เช่น ถ้าเป็นเด็ก LD ทางด้านการอ่าน ก็อนุญาตให้อ่านปากเปล่า หรืออ่านโจทย์ให้เด็กฟัง ถ้าเป็นเด็ก LD ทางด้านการเขียนการสะกดคำ อาจจะให้เด็กทำข้อสอบข้อกามากกว่าข้อเขียน จะพบว่าจริงๆ เด็กทำได้ดี ถ้าให้ดี จัดเป็นบุคคลหรือกลุ่มเล็กๆ ที่มาตรฐานเหมือนกัน เพราะหากเรียนกับเด็กคนอื่น ที่อยู่ชั้นเดียวกันตามปกติ ในวิชาที่เด็กบกพร่องยิ่งจะตามไม่ทัน
มือเล็กของเด็กวัย 11 ปี แต่กลับเคลื่อนไหวบนคีย์เปียโนได้อย่างกระฉับกระเฉง เช่นเดียวกับเสียงดนตรีที่สื่อถึงบรรยากาศการผจญภัยในบ้านผีสิงได้อย่างสนุกสนาน นี่คือหนึ่งในผลงานที่แต่งและบรรเลงโดยเลิศ เลิศวงศ์วานิชหรือน้องเฟียน เด็กชายที่เคยถูกวินิจฉัยว่าเป็น LD หรือการเรียนรู้บกพร่อง เพราะอ่านหนังสือแทบไม่ออกแม้แต่ตัวเดียว จนถึงชั้นประถมปีที่ 3 หากวันนี้เขากำลังได้ทำในสิ่งที่รักคือเล่นเปียโน และเรียนการแต่งเพลงกับครูดนตรีระดับมหาวิทยาลัย โดยฝันว่าสักวันจะเป็นนักประพันธ์เพลงระดับโลก
การช่วยเหลือจากครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ลองอธิบายให้เด็กและครอบครัวทราบถึงปัญหาความบกพร่องเฉพาะด้านของเด็ก รวมทั้งความรู้สึกของเด็กที่มีต่อผลการเรียนที่ต่ำ เปลี่ยนพฤติกรรมการตำหนิ การลงโทษเป็นความเข้าใจ และสนับสนุนและส่งเสริมทักษะทางด้านการเรียนรู้ของเด็ก แล้วชื่นชมเมื่อเด็กทำสำเร็จ แม้เป็นสิ่งเล็กน้อย เพื่อสร้างความภูมิใจในตนเอง